กาม่าเซอร์ไพรส์เปิดตัวปราการหลังทีมชาติไทย สโมสรลำพูนวอริเออร์ภายใต้การนำทัพของอเล็กซานเดร์ กาม่าเซอร์ไพรส์เปิดตัวปราการหลังดีกรีทีมชาติไทย มิก้าชูนวลศรี โดยทางสโมสรลำพูนวอริเออร์ได้โพสต์ข้อความเปิดตัวมิก้าชูนวลศรีโดยระบุว่าของขวัญปีใหม่แฟนบอลโคขาว โดยบอสตันพงศิริถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์คว้าแนวรับมิก้าชูนวลศรีนักฟุตบอลชาวไทยเชื้อสายเวลตำแหน่งกองหลังกองกลางร่วมทัพโคขาวเตรียมลุยศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 ในเลกที่ 2 นี้ มิก้าชูนวลศรีปราการหลังวัย 33 ปี อดีตทีมชาติเวล U17 และทีมชาติไทย เคยเล่นอยู่ในชุดเยาวชนของสโมสรฟุตบอลคาร์ดิฟซิตี้ค้าแข้งให้กับเมืองทองยูไนเต็ด สุวรรณภูมิศุลกากร BEC เทโรศาสนะ สุพรรณบุรี FC และล่าสุดกับทูบังค็อกยูไนเต็ด MLSD ข่าวใหญ่ ดิออนคูเปิดตัวทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก จ่อเปิดตัวทัพสายฟ้า วันฟุตบอล สื่อชั้นนำของมาเลเซียโพสต์ข้อความดิออนคูจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยทีมจ่าฝูงของไทยลีกจะเปิดตัวร่วมทัพอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ แนวรับวัย 26 ปี มีคุณแม่เป็นชาวมาเลเซีย ก่อนจะย้ายไปเติบโตที่เบลเยียม บ้านเกิดของคุณพ่อ เป็นเด็กสร้างของสโมสร OH ลูเวนทีมชั้นนำในลีกเบลเยียม โดยเขามีชื่อติดทีมชาติเบลเยียม ชุดเยาวชน ทั้งชุด U18 U19 และ U21 ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเลิกเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่ ดิออนคูผ่านประสบการณ์บนเวทียุโรปมากมาย ทั้งกับสโมสร OH ลูเวนในปี 2013-2015 คลับบรูชในปี 2015-2020 มิดทิลแลนด์ ปี 2020-2022 ซุนเต้วาเลเกม ปี 2022 ยาโบเนส 2022-2023 เลกแรก และเคยเล่นบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว โดยเขากำลังจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่กับสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทย อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้